นี่เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ไป งานบุญสลากพาเลอร์แม่แดดคี ตำบลแม่แดดอำเภอกัลยาณิวัฒนาเวกิแมน มีงานบุญที่วัดแม่แดดน้อยนะครับ ช่วงเช้าคนก็ทยอยมา เดี๋ยวจะพามาไปชมบรรยากาศเดี๋ยวที่ แล้วก็บรรยากาศ สลากพาหน่อย อืม นี่สลากภัตเรามาร่วมบุญสลากภัตนะครับ ที่จะพามาชมบรรยากาศ เลอ แม่แดกคีนะ นี่ไปยาแฮทยอยแฮเล่หน่อย อ่ะคือคาแล้วเนี่ยป่ะ แล้วก็นะเขาเล่นป่ะ อืมว่าบรรยากาศเลยใหญ่ เมื่อเริ่มเป็นลักคีพวกที่ ทำเลยสิสัญญาเดนเนาะสัญญาเดนเนาะ อืม อืม นี่ก็ว่าได้นะบรรยากาศ นี่เฮระ อืม
这哪个？
นี่
这三个那不多少啥的？
มันก็ 这ชอบโทรศัพท์นะ
家古个的。
ลุยเยี่ยมปฏิลสมุลี สกว่ากันนะทางกันมันนี่จะละ
你关键了，
อืม
了那么啊，你没还着你，
อืมก็น่ารักอ่ะ
哎，太去啊，不得个呗，
นึกว่าพอไก่กันเถอะ
嗯。
อืม อืม ก็นั่นบรรยากาศรองเท้าเบื่อเขาอยู่เลย อืม นี่รองเท้ารองเท้าเนาะรองเท้าดูค่ะ นี่ก็เรารองเท้ารอบละก็อะไรกันรองเท้ารอบ อืม อืมรองเท้ามาเมาอย่าง อืม ว่าไปได้แค่มาม่าได้แค่นั้นนอกมีมันให้กว่ากันนะบรรยากาศ อืม นี่บ่าวาที่เนาะไปเฮราอยู่ สวเฮรา อืม ละคืออะไร นี่ก็คืออะไร อืม รถ แต่ถ้าภาษาภาษามาอย่าง ฮะ งอนเนี่ยเขาเลยจ้ะ แหลกควายก็จะแหลกควายก็
หมดไหมลูกถ้าไม่หมดเดี๋ยวจะตักให้
นี่เราทำบรรยากาศคือข้าจะถ่ายนะจะรอบเลย อืม อืม
เขาก็หลกอยู่เนี่ย
อืม อืม เราถ่ายให้มาอย่างหัวแล้วขอที งานเริ่มเมลัดท่า เมละเลือ ไทยนารอยป่าเมโซในไทยนารอย อืม งานเริ่มพาบุกโลเมลัดท่า เซบลือคีโอสกอไปช่วยเมลาคี แต่ไม่ต่อนะ เอ๊ะ แต่เล็บอะไร นั่นอเมริกาแล้วเพื่อนหลัง เฮ้ยแต่ก็วิธีมั้งกันนกหล่อมั้งกันนะ
ฮะ
ฮะ
เนี่ยยี่ที่เรา
โอ้คุณก็ที่น้ำอ่ะ
เจ้า เจ้าแล้วลำโพงไหน
พม่าโค
เออที่แม่เจ้าทั้งหมดจ้า
ตัวจ้าอ๋อ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดไปกันหรอ
เฮ็ดเรื่องอ่ะ
เฮ็ดไปกันยา
อืมแน่บอกโน้มหรอก
เลอว่าจะคู่ที่
อ๋อ
อ๋อเลออาจารย์ขาจอสิเนี่ย
เนี่ยโอ้
ที่บ้านอันบ้านอาจารย์ขาจอน่ะ
เออเออเออแม่
อ๋อ
เยอะได้โจ้กับป้าป้า
โอเคป่ะป่ะ
ว่าโอ้เรื่องเยอะได้โจ้เลยเยอะพ่อป้าคิดแล้วหรอ
อ๋อ อ๋อ นี่มันก็เลอทั่วหัวชาให้เย่
อืม
ทั่วชาแฮ
เฮ้ปะ
แฮ แฮตบลึกอาจ
เออจะเฮ็ดชิบแหละ
ให้เมีย
จะเฮ็ดแล้วมาให้อ่ะ
อ๋อ อ่าโดยจะทาได้เลย
ฮะ
โดทาได้เลย ทาทา
จะเฮ็ดพ่อตู้ตู้ขี้
เออเจ้าโดทาได้เลยโดทา อุทาอุทาได้เลย ทา
อ่าอ่า
เออไม่ได้ไม่ได้บุคาไปเต้นที่เราซาเนี่ย
อ่าอ่านี่ไงอ่ะ nó tê tê chỉ nên biết được gì biết
อ่ะ
nó tê tê chỉ nên biết được gì
เออเตเตปะกญอเสรุชิญา
เออเตปะกันยอนเนี่ยnó cái tôi chua vậy là cái tôi phụ
เออแต่ปวดที่แต่ปวดแต่ขาปวดเลย
เออ เออเออนี่ไงอ่ะ
อืม แต่จะทาปวดเลย
ฮะ
โดทาปวดเลย ทา
ถ้าปู่นี่nó ô tem ta lấyไปดูจ้าจะเน็ตสิวะ
เออ อ๋ออีมึงอ่ะเลอทุ่งช้าเนาะมึงอ่ะเลอทุ่งช้าให้มาบุได้เจ เออเอาไว้ อัตตาปะกยาเสโดชีก็ไปแตกว่าได้เสมา เออแต่สาเหตุเรื่องอ่ะ
เฮ็ดเลือก
อืม เกราเดนยาเกรากะ
โอเคแล้ว
เออมาบุได้บีเกเนาะ
เออมาบุแม่ไปเดี๋ยวพอกะเก
เออ เนี่ยดับเลือ ใช่นะ
ดับเลือเนี่ย
เออ งานแล้วทุ่งหัวช้าเนาะทุ่งหัวช้าแล้ว พี่กระจอยสิเนาะ อืม อะไรปะละ ก็บรรยากาศหนึ่งรอบเรื่องรอบละ อาจจะ จะแห่ดิต้องบุญเลย อืม กว่ากว่าเขาเลยไป ให้เวกันหรอ ให้เวกันยะ ขันยอแล้วสำลึกเกี่ยวกัน นี่ นี่บรรยากาศคึกคักเลยเนาะ เออ หรือให้เวกันหรอ เลือกยะ นี่ใช่นะบรรยากาศเดี๋ยวเรา อืม นี่ เมื่อแล้วสิบลุขีเมื่อแล้วมันได้พอทาเทนารอละ ฮะ
อะไรพวกเราแค่มันนะก็มันนะ
เอออินโดยทับเลย ฮะ เออที่กวนก็มีไก่โจสมุนหัวเอาไว้ เมื่อเริ่มได้พอถ่าย มาโดยทาโดยระบุละ นี่ก็จะกว่าบรรยากาศเนี่ย ฮะ อืม ที่ถ่ายหนึ่งรอบละมาละ บรรยากาศ รอบเดียว นี่จะก็บรรยากาศเลยไปก่อนรถเทนารอยไป นี่เมื่อนารอย เท่ นาสีนาบุไรละแต่ก่อนแล้วสัเทระบุขาก็มันละ <laughs> เดี๋ยวเราไปอุทานกันเลย
แบบเขาอิ่มไป
เออ
หันเลย
ฮะ
เขาจะไปกันไหนหาเกี่ยวก็จะมา
เออเนี่ย มันบ้าอะไรอ่ะ อืม นี่มันก็เทนารอยเลยก็สักคนละจะสักก็มันน่าถ่ายกันอยู่เลยนะ อืม มันได้เหรอ เมื่อมันตีหมดเนี่ย ตีหมดแล้วเออแล้วเขาแล้วจะดับเบิลเลย
เขาจะเล่นเนี่ยหาเกี่ยวก็จะมา
นี่ นี่ นี่
มาเดี๋ยวจะดู
นี่ เนี่ยลุงนารอยเลย นี่จะจ่อจะมือทาเนี่ยจะมาแล้วจะก็อะไรเปลี่ยน